สัปดาห์นี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนมีวาระสำคัญคือการเจรจาการค้าเสรีระหว่างไทยและสหภาพยุโรปเป็นรอบที่ สี่ แล้วครับ เรื่องนี้ทางอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศคุณโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลบอกสัปดาห์นี้จะพูดคุยกับตัวแทนของทางสหภาพยุโรปครับสอดรับกับนโยบายที่รัฐบาลพยายามเปิดโอกาสทางการค้าและการลงทุนสามรอบที่ผ่านมาก็เจรจาลุล่วงไปได้ด้วยดีมีความคืบหน้าที่น่าสนใจครับ EU เป็นคู่ค้าที่สำคัญของประเทศไทยมีขนาดเศรษฐกิจอันดับสามของโลกมี ยี่สิบเจ็ด ประเทศสมาชิกที่ผ่านมาก็มีหลากหลายกระทรวงเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงพลังงานกระทรวงดีอีกระทรวงการต่างประเทศรวมถึงกระทรวงสาธารณสุขครับการค้าในช่วงที่ผ่านมา EU เป็นรองอาเซียนจีนสหรัฐอเมริกาและก็ญี่ปุ่นครับมูลค่าการค้า สามหมื่นสองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เป็นอันดับที่ห้ามีนัยสำคัญสำหรับเศรษฐกิจไทยการค้าขยายตัวถึง สองเปอร์เซ็นต์ ครับและประเทศไทยส่งออกสินค้าไปขายฝั่งยุโรปมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐขยายตัว แปดเปอร์เซ็นต์ และนำเข้าสินค้าจากยุโรป หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเติบโต สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คงจะต้องรอดูผลแล้วครับเพราะว่ามีการประชุมกลุ่มย่อยถึง ยี่สิบ กลุ่มในการประชุมสัปดาห์นี้ระหว่างไทยและสหภาพยุโรปครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับ ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมจะไม่พลาดกับรายการสดและคอนเทนต์ดีๆที่เรามีเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดวันครับ